คุณขอสูตรตู้ ดอกลำโพงเนี่ย มันทำหน้าที่สร้างเสียงเบส คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการความถี่เท่าไหร่เช่น ผมต้องการความถี่ 40 เฮิรตซ์ ถึง 200 เฮิรตซ์ พอเรากำหนดความถี่แล้ว นี่คือความถี่ที่ผมจะทำความถี่ย่านเบส ย่านซับ ย่านเบส อยู่ในดอกลำโพงผมก็ต้องไปหาซื้อลำโพง ที่มันมีสรีระตอบสนองความถี่ช่วงนี้ให้ได้ก่อน ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจครับ ต่อมาครับพอผมได้ดอกลำโพงมาแล้ว ผมค่อยเอาดอกลำโพงมาวัดค่าพารามิเตอร์และเอาไปกรอกในโปรแกรมเพื่อออกแบบตู้ลำโพงมาอีกทีครับ โดยผมฮิตตามกระแสชอบแรงๆอยากได้ตู้ฟาดเรามาดูครับ เราได้ดอกลำโพงมาแล้วหนึ่งต่อมาครับเรามาสร้างตู้ต่อ ตู้นั้นจะต้องเกิดจากดอกลำโพงดอกนี้ครับที่มันทำความถี่ย่านนี้ได้ ด้วยการออกแบบตู้ฟาดที่มีสองแบบสองส่วนส่วนที่หนึ่งเรียกว่าห้องปิด ส่วนที่สองเรียกว่าห้องเปิด ส่วนที่สามเรียกว่าพอร์ตระบายลม ตู้ใบนี้มันจะเกิดได้ตู้ใบนี้มันจะเกิดได้เพราะ วัดค่าพารามิเตอร์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปกรอกในโปรแกรมออกแบบตู้สำเร็จรูปแล้วออกมาเป็นปริมาตรห้องปิด 0.3 ลูกบาศก์ฟุตห้องเปิด 1 ลูกบาศก์ฟุต พอร์ต 2 นิ้วสมมุติสูง 3 สูง 12 นิ้วสมมุติ ลึก 5 นิ้วสมมุติ มันถึงจะตอบสนองความถี่ออกมาเป็นกราฟแบบนี้ ซึ่งกราฟตัวนี้จะตอบสนองความถี่อยู่ที่ 40 เฮิรตซ์ ถึง 70 เฮิรตซ์สมมุติฉันต้องการเล่นช่วงนี้ ตามพอร์ตตู้ที่ฉันออกแบบตามปริมาตรห้องปิด 0.3 ห้องเปิด 1 ลูกบาศก์ฟุต พอร์ต 2 นิ้วลึกเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ ตามนี้ครับมันไม่มีสูตร เข้าใจยังครับ ดังนั้นถ้าคุณเอาการคำนวณตู้ใบนี้ออกมาจากผมไปทำแต่คุณไม่ได้ใช้ดอกนี้ มันก็จะไม่ออกมาเป็นกราฟรูปนี้ครับ เข้าใจไหมครับความถี่มันจะขยับพอความถี่มันขยับเกิดหายนะอะไรครับไอ้ที่คุณไปขอสูตรตู้ฟรีทั้งหลายบนโลกโซเชียลอ่ะไอ้ที่คนให้สูตรคุณทั้งหลายคนที่ขายสูตรตู้คุณทั้งหลายที่คุณไปซื้อสูตรตู้เขาเนี่ย ฟังตั้งแต่ดีๆจะไม่ก้าวล่วง ที่ดอกคุณพังเพราะอะไรดอกคุณไม่สามารถลงความถี่ 40 เฮิรตซ์ได้แต่คุณทะลึ่งไปเอาสูตรตู้เขามาใส่แล้วดอกคุณมันลงไป ปริมาตรห้องปิดมันไม่เหมาะกับดอกลำโพงคุณทำให้ดอกลำโพงคุณหลุด stroke หลุดตู้เนี่ยมันจะต้องช่วยถ้าคุณนึกภาพไม่ออก ผมไม่ได้ก้าวล่วงนะแต่ผมจะบอกคุณเฉยๆคุณเป็นความรู้อย่าไปยุ่งกับใครนะเว้ยอันนี้มันเป็นความรู้เฉยๆที่ผมจะแชร์เฉยๆอย่าไปบูลลี่สินค้าใครใครจะทำอะไรขายก็เรื่องของเขาไม่ได้ยุ่งกับผม มีห้องปิด ปกติดอกคุณที่คุณเอาสู่ตู้มาใช้อันนี้คือดอกลำโพงคุณเนี่ย มันควรจะอยู่ที่ 0.4 ลูกบาศก์ฟุต สมมติดอกลำโพงคุณเนี่ยมันควรจะ4ลูกบาศก์ฟุต ทีนี้คุณไม่รู้คุณไปเอาสูตรตู้เขามาใส่ เพราะเห็นว่าเขาแจกสูตรตู้ฟรีหรือเขาขายสูตรตู้คุณก็แล้วแต่คุณก็ไปซื้อมาใช้ ปัญหาของมันคือไอ้ดอกลำโพงคุณเนี่ยมันต้องการห้องปิดที่ 0.4 ลูกบาศก์ฟุตเพื่อที่จะดอกลำโพงคุณไม่หลุด stroke การชัก แต่คุณไม่รู้คุณไปเอาสูตรเขามาทำมันไปใช้สูตร 0.3 ซึ่งมันเล็กกว่าสิ่งที่มันตามมาคือลำโพงคุณเนี่ยเวลามันพันลมลงมาเนี่ยมันจะเกิดการอั้นลมอยู่ในนี้คอลำโพงคุณจะขาด ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจครับ การที่ผมแจกสูตรตู้ให้คุณเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าสูตรหรือไม่สูตรครับแต่ทำไมผมถึงไม่แจกให้มั่วๆที่คุณขอเพราะผมเป็นห่วง ความปลอดภัยของลำโพงคุณเราต้องมีจรรยาบรรณครับเวลาเราจะขายให้ใครเราจะแนะนำใครเราจะสอนใครหรือเราจะแบ่งปันอะไรให้กับใครให้กับใครเนี่ยผมบอกเสมอในคลิปผมว่าสูตรตู้10 นิ้วที่ผมให้ไปอ่ะมันถูกแกะมาจากดอกลำโพงดอกนี้เท่านั้น ถ้าคุณเอาดอกอื่นมาใส่มันอาจจะพัง ผมจะพูดในคลิปอยู่เสมอแต่คุณไม่สนใจหรอกคุณก็สนใจจะเอาแต่ของฟรี อยากได้สูตรตู้15บางคนเอาสูตรตู้ผมไปทำขายชาวบ้านชาวช่องเขาอีกอันนี้ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง คุณรู้ได้ไงว่าลูกค้าจะเอาดอกลำโพงอะไรมาใส่ ดอกลำโพงเขาจะพังไหมถ้าคุณออกแบบปริมาตรตู้ไม่เหมาะกับดอกเขาดอกลำโพงเขาพัง ผมเป็นห่วงเรื่องนี้ กับตัวคุณผมเลยไม่ให้ คุณก็ด่าผมว่าไม่มีน้ำใจอีก คุณเข้าใจความหวังดีของผมยัง ใครชอบกด55ถูกต้องครับคุณลุงไอ้คำว่าถูกต้องเราก็รู้กันอยู่แค่นี้แหละแต่คนอื่นแม่งไม่รู้ก่อนเถ้าแก่เราแม่งด่าเถ้าแก่บานตะโก้โล่เถ้าแก่แม่งไม่มีน้ำใจทำไมไม่ให้กูล่ะอยู่นี้ผมนี่ มึงรู้ไหมว่ากูหวังดีกับมึงไอ้หลานเอ้ยเดี๋ยวลำโพงมึงพังทีนี้คุณอยากซื้อของเนี่ยให้คุณไปกดที่รูปเขาจะเขียนที่หน้าช่องตรงนั้นนะพื้นที่แสดงสินค้า มันเป็นเหมือนร้านค้าออนไลน์ของช่องนี้แหละที่มีสินค้าเครื่องเสียงรถยนต์จากร้านพันธมิตรต่างๆเพียบเลยให้คุณไปกดเลือกซื้อเอาได้เลยราคาถูกมาก แต่เถ้าแก่คัดมาถูกมากและดีด้วยคุณไปกดซื้อได้เลย